สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระเนื้อผง ย้อนยุค หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรามาดูรายละเอียดของ พระพิมพ์นี้รุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่รูปแบบพิมพ์ มิติของพระ ผิวพรรณของพระ ความคมชัดของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน ด้านล่าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราไป ดูไปที่บริเวณใบหน้า จะเรียวกลม หูทั้งสองข้าง จะเป็นสันแท่ง โค้ง ด้านบน จะเป็นรอน ด้านหัว จะเป็นรูปสามเหลี่ยม บริเวณอก จะนูน จะเห็นเส้นสังกติพาด เรียวมาจนถึงระดับเอว และพาดไปจนถึงด้านข้าง ของอก ร่องระหว่าง เอวและแขน เว้าลึก เรียวแขน ทอดจนถึงหน้าตักได้สวย บริเวณหัวเข่า จะนูน เหล่าเม็ดบัว บนและล่าง จะคมชัดนูนเด่น เป็นเม็ด ตัวสัตว์จะเป็นตัวเม่น ดวงตาจะนูนเด่น เป็นเม็ด ร่องตัวเม่น จะคมชัด อักขระยันต์ เป็นแท่ง นูน คมชัดมาก พื้นจะต่ำกว่าขอบ บริเวณขอบจะยกสูงต่างระดับ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง การกด ด้านหน้าคว่ำ ด้านหลังจะอยู่สูง มีการรอยปิ้น ขึ้นมา และมีการพับ เราจะเห็นมวลสาร มวลสารนั้นเป็นมวลสารเก่าทั้งหมด ที่มีการแตกหักชำรุดของพระอาจารย์ มวลสารของหลวงพ่อปานนั้นเป็นหลัก ดินผสมว่าน ดินกลางนา ดินที่เป็นมงคล ว่านที่เป็นมงคล ผงพุทธคุณของหลวงพ่อปาน ผงยันเกราะเพชรหลวงพ่อปาน ต่อจากนั้นเรามาดูด้านบน มวลสารเก่าเป็นมวลสารหลัก โดยการเจาะรูอุดผงพุทธคุณของหลวงพ่อปานส่วนตรงนี้เป็นมวลสารเก่าเช่นกันต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้านข้างของพระพิมพ์นี้ เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านขวามือ เราจะเห็นไขว่าน ขึ้นตามกาลเวลาของเขาขอบข้างด้านซ้ายมือ ด้านล่าง ด้านบน คลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการส่องดูเนื้อหาสาระของมวลสารเก่า ที่จัดทำขึ้นใหม่ และได้มีการปลุกเสกขึ้นอีกครั้ง โดยพระคณาจารย์ อย่างหลวงพ่อรวย วัดตะโก พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่อง เมตตามหานิยม หนุนดวงชะตาผู้ที่สวมใส่ มีโชคลาภ และแคล้วคลาด การอาราธนาพระคาถาของหลวงพ่อปาน เพียงตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยว่า วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทะสี วิระทสา วิระอิทิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะสวาโหม สามจบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ